สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องใหม่มาเบิ่งบรรยากาศภายในสวนชมพู่ทับทิมจันทร์พิกัดกับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนี่ครับมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นห่อชมพู่เฮ็ดจังไดนี่มาพ่อไอ้เพิ่นมีแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนสวนได้เพิ่นเป็นเกษตรกรดีเด่นด้านพืชสวนคือกันเอาสวัสดีครับผม อันไอ้มี
ครับ
ตอนนี้มามาห่อชมพู่บ่ครับผม
อ่าพอสุบุซอยเสียหมูเป็นรายได้เสริมจากคุณนี่
สิ
อ่า
อันนั้นตัดอ้อยก็ตัดไปแล้วอันบ่
อ้อยก็ตัดไปประมาณนี้อ่าได้สองตันแปดสามแล้วครับ
ได้ ครับผม
ตันละ เจ็ดพันห้าสิบบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เออตันตันตันละหนึ่งตันละเจ็ดพันโอ้ตันละ
หนึ่ง
พันเจ็ด
เออพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทตอนนี้มามาห่อชมพู่มารับจ้างเพิ่นบ่มี
แม่ ครับ แต่มารับจ้างเพิ่น
นี่ก็เป็นรายได้เสริมของของไอ้บุญมี
เป็นรายได้เสริมเพราะว่าสิไปเป็นเฮ็ดไปไปเงินเป็นซื้อคืออุปกรณ์การค่าแค่
เออ ครับแม่นก็เบิ่งกันวิเบิ่นห่อห้องเด้เพิ่น
อ่าไล่ อ่าวิธีห่อพี่น้องอ่าอ่า
เพิ่นสอนเพิ่นสอนห้องเด้ครับนี่
อ่าสอนวิธีห่อพี่น้อง
กับขั้นตอนห่อพี่น้อง
อ่าถุงนี้มีมีแบบว่าอ่าไอเนี่ยถุงนี้เพิ่นเป็นจอหูไว้เนาะ
ครับผม
อ่าให้ระบายอากาศแล้วก็ถุงห่อเพื่อว่ากันแมลง
ครับ ครับผม
และความสวยงามครับพี่น้องผิวจะสวยงาม
ครับผม
ครับผม
นี่กับวิธีห่อพี่น้อง
เอาครับปั๊บปั๊บ
นี่ครับ
ครับ
ปึ๊บนี่ครับเขาก็มัดไว้กันกันยังกับกัน
ห่อพี่น้อง อันอันนี้กันกันความเชียงว่าให้มันอ่าอ่า
หามันงาหัก
การงาหักกันกันกันพวกมนุษย์คือมัดไปให้มันความแข็งแรงครับพี่น้องให้มันยึดยึดยึดงาไว้
ครับ ครับผม ครับช่อหนึ่งแล้วเอาจะหน่วยครับช่อหนึ่ง
อ่าช่อหนึงเนี่ยเต็มที่ก็อยู่หาหน่วย
ที่มันจะได้หน่วยไง
สี่หน่วยก็ดีหาหน่วยจะเกินนั่นพี่น้อง
ครับผม
ถ้าเกินนั่นไปเขาสิน้ำหนักสิหนักมากนักมากเนาะ
ครับผม
มากก็สิบ่อ้วนครับผมมากก็สิบ่สมบูรณ์
ครับผม อันซ้ำนี่หาเหมาะบ่ต้องหาตัวหาหน่วยนี่
บ่หาหน่วยหมอครับตัวอย่างครับตัวอย่างครับอันนี้ตัวอย่างตัวอย่างครับ
ครับนี่ครับ อันนี้ได้หกหกมันบ่
หกหน่วยเอาออกออกนึงก็ดี
ครับครับผมครับผม
เอาไปนึงเนาะ
เอ่อครับผม
ครับออกอันนึงอันนี้คือคือความสวยงามในในระหว่างมันเกิดเนี่ยมันติดความสมบูรณ์ครับผม
หน่วยเขาจะใหญ่สม่ำเสมอ
จ้า ครับวิธีห่อครับพี่น้อง
อันนี้ครับวิธี วิธีห่อครับนี่มัดมัดมัดใส่งามน้ำ
ห่อ มัดใช้งาไว้
ครับผม
ว่าให้ชำรุดเพราะว่าให้ความแข็งแรงให้มันเหนียว
ครับผม
อ่าป้องกันความเสี่ยงไม่ให้หล่นครับพี่น้อง
อืมนี่ครับอันอันนี้ก็แม่นเลือดเลยครับเนี่ย
ครับผมอันนี้ก็แม่นพี่น้อง
อันรอบมากบ่เลยสิ
โลกมากก็บ่ได้พี่น้องเอาเอาเอาทีละถ้วนเนาะ
เอาคนละช่อ
คนละช่อครับพี่น้องเอาช่อดีก่อน
โอ้ยเอาอันนี้มีสองช่อก็แยกแยกกันอยู่แม่นบ่
แยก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 
โอ้ช่อน้อยช่อใหญ่
อันอันนี้อันนี้ช่อน้อยช่อใหญ่
ครับ
อ่าปึ๊บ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 พี่น้อง ครับครับผมเนาะ
เดี๋ยวโอ้อันนี้ก็งามเด้อนี่ก็
งามงามงาม
อันอันอันค่าแรงเพิ่นให้บ่สอบถามเนี่ยค่าแรงนี่พอไปพอมาบ่
ค่าแรงอ่าก็บ่ได้มาบ่ได้มากว่าบ่จำเป็นว่าตรงคนตัวนี้
เด้
ความเหมาะสมมาเช้ามาแลงก็คือได้อยากได้กินคือ
เออ
ซอยเหลือกันไปเอื้อเอื้อกันเนาะครับเนาะ
อืม ถือว่าอีสานบ้านเฮา
ไอ้สามพันเท่าก็บ่สำคัญกับค่าแรงครับคุณพี่บ่บ่เกี่ยวกับค่าแรง
ครับขอให้ได้ ขอให้ได้ช่วยกัน
พอได้ซอยกันครับน้ำมันรถก็ซื้อเอาน้ำมันรถก็บ่ได้ขอ
โอ้สุดยอด โอ้ย
เขาก็บ่ฮอมากินตั้งแต่ก็ฮอมานำมากินที่พี่คืออาศัยเพิ่นพี่น้อง
<laughs> เป็นเศรษฐกิจพอเพียง
เก็บพอเพียงต่าง
พึ่งพาอาศัยกัน
เพิ่งพาใส่กันพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องนี่ครับนี่กัน
อ่าครับผมกันฮอพี่น้อง
อันนี้ครับอีบริการห้อยอีกรอบนึงบ่ครับ
พอลองดูพี่น้องคือคือคนละถ้วนครับพี่น้อง
เอาเอาแยกแยกกันบ่ครับ
แยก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 คนละถ้วนหมายความว่าอ่าเขาไงมันมันจะอ้วนออกอ้วนออกน้ำหนักก็สิตึงออกก็เลยแยกกันอยู่
อืม อย่าอย่าไปร่วมกัน
จะร่วมกันถ้าร่วมกันบ่ได้คือน้ำหนักก็ร่วงจะโลภมากพี่น้องอันนี้อันนี้ประสบการณ์ที่ที่เขาห่อมาเนาะ
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด โอ้สุดยอดครับผม
ครับผม
จากนี้ไปจักมือจะได้ขายครับ
อ่าต่อไปกับกับที่พูดละอ่าเดือนหน้าประมาณ สิบสี่ท่านว่าโอ้สิบสี่กุมภาวันธันวากุมภา
กุมภา ใส่ตุ๊จีน
ตรุษจีนผู้ดีพี่น้องกุมภา
โอ้ถือว่าได้เป็นราคาป่ะครับเนี่ย
กุมภากลางเดือนนะครับ
อืม
ราคาก็สามโลร้อย
ครับผม
กากินไม้ๆสดๆครับกาเป็นผลไม้ที่
ปลอดภัยสารพิษ
ปลอดภัยสารพิษคือหากินยากอยู่เนาะมันมันมีมีหน่อยสวน
ครับผม อืม
อำเภอเชียงยืนพิกัดอยู่ที่บ้านของเดินมีมีเจ้าเดียวครับพี่น้อง
ครับ โอ
อันนี้เป็นห่อรอบได้กดเสียงโมกถามนะ
้ครับผม ครับผม
อันนี้ห่อรอบรอบสอง
รอบสอง
ห่อรอบสองพี่น้องมีมีรอบสามเนาะ
อาตรุมาขอบคุณขอบคุณไอ้บุญมีศิลปัตเป็นอย่างสูงเนาะเตรียมมาให้
ครับ ครับผม ครับผม
ขอเสนอแนะให้ขอคิดให้ให้วิธีการให้พี่น้องได้รับสู่รับส้มก็ให้อยู่ดีมีแห้งได้มีเด้อ
ครับผม อยู่ดีไปแห้งครับผมครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม